สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดปัตตานี เช้าวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นี่คือน้ำท่วมหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานีค่ะ ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะที่น้ำเริ่มเข้าท่วมพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี และหลายอำเภอของจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีการประกาศภัยพิบัติไปทั้ง 12 จังหวัดแล้ว เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันที่มีน้ำท่วมหนักนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี มีน้ำท่วมในทุกตำบล เพราะว่ามีฝนที่ตกสะสมลงมาไม่ต่ำกว่า 900 มิลลิเมตร เช่นเดียวกับหลายอำเภอของจังหวัดปัตตานี ไม่ว่าจะเป็นอำเภอยะรัง อำเภอยะหริ่ง อำเภอสายบุรี รวมถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็มีฝนสะสมนะคะ ไม่ต่ำกว่า 1,000 มิลลิเมตร ซึ่งทางผู้ราชการจังหวัดปัตตานีนางพาติเบาะสดียามูนะคะ ก็บอกว่าสาเหตุของน้ำท่วมจังหวัดปัตตานีที่เห็นอยู่นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานเป็นน้ำท่วมมาจากฝนที่ตกสะสมลงมาในแต่ละพื้นที่ในแต่ละอำเภอ ซึ่งฝนสะสมพันกว่ามิลลิเมตร เป็นฝนที่ตัวเลขสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีตัวเลขฝนแบบนี้มาก่อนนะ แม้กระทั่งน้ำท่วมเมื่อปลายปี 2006 ที่จังหวัดนราธิวาสก็ฝนแค่ 680 เท่านั้นนี่ฝนสะสมพันเมตร แล้วก็ทุกอำเภอมีฝนหนักโดยเฉลี่ยตั้งแต่ 200 มิลลิเมตรขึ้นไปนะคะ ก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ และก็ตั้งแต่ 21 นาฬิกาของวันที่ 28 พฤศจิกายน น้ำจากยะลาที่ท่วมหนักอยู่ในยะลาก็มาทำให้ระดับน้ำในปัตตานีที่อำเภอเมืองปัตตานีสูงขึ้นเกือบ 2 เมตรทำให้วันนี้เองน้ำยังขึ้นสูงสุดนะคะของจังหวัดปัตตานีในทุกๆพื้นที่นะคะจนกว่าที่ ถ้าหากว่ามีฝนหยุดตกแล้วระดับการระบายน้ำนะคะลงสู่ทะเลไม่มีน้ำทะเลหนุนก็จะทำให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แต่จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ว่าจะมีฝนจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมทำให้น้ำที่ท่วมอยู่ในจังหวัดปัตตานีอาจจะยาวนานไป 7-10 วัน ทางจังหวัดปัตตานีนะคะก็ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อยู่ที่ศาลากลาง แม้ว่าจะมีน้ำท่วมมาถึงบริเวณศาลากลาง แต่ก็ได้มีการกระจายกำลังนำอาหารแห้งนะคะอาหารสดกระจายไปยังทุกอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ ซึ่งวันนี้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศนะคะ จะมีการลำเลียงอาหารผ่าน อากาศยานนะคะ แล้วก็ทางกองทัพภาคที่ 4 เองก็มีศูนย์อยู่ที่ค่ายอิงคยุทธในการกระจายความช่วยเหลือไปยังพี่น้องประชาชน ทางรัฐบาลให้ทางสบตนะคะศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งศูนย์ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ ซึ่งทางสบตก็เป็นศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดยะลา ส่วน3จังหวัดชายแดนภาคใต้สถานการณ์ วิกฤตเพราะว่าถนนสายหลักจากอำเภอหาดใหญ่มายัง สามทางแผ่นภาคใต้นะคะ ถูกตัดขาดถนนสายหลักที่จะมายัง 3 จังหวัด ทั้งปัตตานียะลานราธิวาสถนนสาย 43 นะคะ ที่บ้านเกาะหม้อแกงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี น้ำท่วมถนนตอนนี้มาได้เฉพาะรถบรรทุกรถ 10 ล้อนะคะรถ 6 ล้อเท่านั้น ส่วนถึงรวมถึงถนนสาย 418 นะคะ และถนนสาย 42 ที่จะมาจากอำเภอหนองจิก แยกดอนยางมายังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ก็ไม่สามารถใช้รถเล็กหรือรถยนต์ทั่วไปได้ มาได้เฉพาะรถบรรทุก 10 ล้อเท่านั้นนะคะ แล้ว เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ใช้ไปยังจังหวัดนราธิวาสด้วย รวมถึงถนนสาย 18 ที่จะไปจังหวัดยะลา ก็ไปได้เฉพาะรถบรรทุกเท่านั้น นี่คือปัญหาอุปสรรคในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัด ชายแดนภาคใต้ ซึ่งถือว่าน้ำท่วมหนักในปีนี้ค่ะ นี่คือน้ำท่วมใหญ่ในประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานีนะคะ โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี ร้านค้าย่านเศรษฐกิจก็ถูกน้ำท่วมเสียหายอย่างหนักค่ะ ปฏิศรีชัย The Reporters รายงาน